แปะ แปะ มีอะไรอยู่ข้างในไหมโอ้จิบหาย ไอ้สัตว์ติด ติดเลย โอ้ย โอ้พระเจ้า โอ้แม่งติดเนื้องอกเนื้องอกเอาจิบหาย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอเค เยี่ยม เอ้ยไอ้สัตว์ You spin me right round baby right round ฉันเลือกแกปิกาจู สวัสดีครับผมนะฮะพบกับผม timeman หัวเอ็มนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ร้อนๆจนอุ่นเลยครับ อุ่นเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะกับเกม Skill Simulator ใช่ไหมโทษโทษหมอเถื่อนนะครับไออะไรนะไออาจารย์ยิ่งศักดิ์อะครับ เออครับ ดีใจจุงเบย ใครโทรมาเนี่ย อย่ามาโทรมาตอนที่หมอกำลังจะทำงานอดิเรกได้ไหมวะฮะ ใกล้ๆอาจจะเฮ้ยได้เราปลดล็อกเลยวะเนี่ย ข่าวหนึ่งครับ คือ PewDiePie เนี่ย ได้ได้ประกาศว่ามันมีเดียวไอ Team Fortress ครับ ซึ่งเรายังไม่เล่นนะฮะ นะครับ เรามาเล่นไอ้นี่กันดีกว่า เดี๋ยวเอา Team Fortress ออกไปก่อนเอ๊ะเอาชิบหายโทษโทษ เล่นในนี้กันดีกว่าครับนะฮะ มันจะสนุกกว่า นั่นคือไอ้เล่นเนี่ย ไอ้ผ่าตัดหัวใจดีกว่านะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะ A A W A เนี่ยเดี๋ยวดูกันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคไหมโอเค โอเค น่าจะเหมือนเดิมอยู่นะครับ Fuck you yeah this is awesome bitch อ้าว เสือกปลดล็อกเฉยเลยเบย โอเคไปเลยครับ มันแล้วเจอเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห คนเดิมเลยเนี่ย ลูก มึงมาทำไมมึงมึงเป็นโรคอะไรมากมายเนี่ยฮะ มาโรงพยาบาลกูตลอดเลยฮะ เออ I doctor now ตอนนี้กูเป็นด็อกเตอร์นะ ปลดล็อกชื่อปลดล็อกนั่นเฟี้ยวเลย มึงเป็นโรคอะไรนักหนามาที่โรงพยาบาลกูตลอดเลยฮะทำไมมึงแบบ โอ้โหพระเจ้า โอเคครับ เนื่องจากวันเป็นคนไข้นะฮะ เราก็ต้องเอ่อรักษามันนะครับ โอเคค่ะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เสียงไม่ได้ ผมตื่นเต้นนะครับ ตูดเต้นหมดแล้วตอนนี้นะตอนนี้นะฮะไปไปไอ้นี้มันออกยากจังวะหรือว่าผมเล่นไม่เป็นวะฮะ เมาส์นี่ผมจะจะเลยเลยไปจอคอมอยู่แล้วโอเค มารู้สึกว่าจะให้เปลี่ยนหัวใจเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องมีอะไรมาก โอเค ก็คุยคุยกับคนไข้กัน เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสเลย <laughs> โอเค เล่นอย่างนี้ดีกว่า มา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 เล่นอู้ yeah แม่งหมุนด้วยเว้ยเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้ชิบหาย โทษโทษ yeah this is raining it's raining bitch die potato die die this is awesome bitch bitch ต้องทะลุอ๋อ yeah this is awesome <laughs> อ่า วู้เฟี้ยวเฟี้ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือหมอเป็นไรเนี่ยมือหมอไปขี้เกื้อนเหรอขี้กากอ่ะอ้าวชิบหายมันมารักษาคนไข้ทำไมหมอต้องผ่าตัดคนไข้ด้วยมือข้างเดียวครับอีกข้างหนึ่งแฟบอยู่ครับอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมน้ำเราเอาขวดน้ำมาตีซี่โครงเนี่ย น่าจะใช้ได้นะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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 ไอสัตว์เอาใหม่เอาใหม่ไหม เอาเตะโอเค ไอสัตว์อุ้ยเลือดไหลชิบหายตัวตัวตัวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนึงแปะ แปะ มีอะไรอยู่ข้างในไหมโอ้ชิบหายไอสัตว์ติด ติดเลย โอ้ย โอ้พระเจ้า โอ้แม่งติดเนื้องอกเนื้องอกอ๋อชิบหายโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ อุ้ยแม่งเอ้ย โอ้ดึงมันออกมาก่อนคนไข้จะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไอ้เหี้ยนี่ก่อนมันคืออะไรเนื้องอกในสมองมันเนี่ยสัตว์ โอเคไปก่อนไปก่อนดิโอเคเยี่ยม และนี่ครับ The timeman Show Sitcom timeman หก เอ เอ็ม นั่นเองวันนี้เราไม่อยู่กับคุณเอ่อคุณปอดนะฮะ เออวันนี้อยู่กับคุณปอดเช่นเคยนะฮะสวัสดีครับคุณปอดฮะผมไม่เหมือนผมไม่เหมือนมาภาคที่แล้วนะที่มันฮือพาฮือพาเนี่ยกูยังจำได้เลย <laughs> โอเคโอ้ยชิบเอ้ยไอ้เหี้ยสี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วโอ้ชิบหายผ่าตัดเร็ว ผ่าตัดกูเลยเร็วเร็ว แม่งสี่ร้อยแล้วโอ้พระเจ้าไม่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 สี่ร้อยร้อยแล้วไอ้เหี้ยไม่ เออ เออ กู เออ กูทำอะไรลงไป <laughs> พอละเราไม่ใช่เวลาเวลามาดราม่าตอนนี้นะโอเคกูขอโทษเว้ยกู กูจะแย่นี่นะครับเราจะช่วยชีวิตแดนนี่กูสัญญาแดนนี่กูจะไม่ทำให้มึงผิดหวัง เอาวิทยุออกไปเลยไอสัตว์กูรำคาญที่หมายเลยไอ้ตึ๊ดไอ้ตึ๊ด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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไอ้ตึ๊ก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 เนี่ย มันเสียงไอ้นี่ป่าวะหรือว่ากูผิดเอง เอาเรดิโอไปเลย เยี่ยม โอเคมันต้องทำอย่างนี้แหละ อ่าฟิน อ่าฟินแดนนี่ หายใจลึกๆมึงต้องมีชีวิตอยู่ กูเอาคอกเอาคอกถูซี่โครงแล้วค็อกเทลอะนะ เอออะไรวะเนี่ยใครมาเล่น Killing for เอ้ยไม่ใช่ Killing for .a อืมใช้ได้เลยลูกอ่ะ โรลี่โรลี่คอนคิงเนี่ยนะมามา มันไม่แตกวะฮะอ่าเยี่ยมทำอะไรต่อเนี่ย มา ค้อนอะ ค้อนลูกพ่อมานี่ลูก come to die bitch โอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ต้องตีแรงๆตีแรงๆลูกโอเค อ่ะ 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 อ่ะฟินอ่าฟินโอเคได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยเอ้ย เอ้ยชิบหายติด ไอ้ชิบหายโอ้ ค้อนเนี่ยอันตรายจริงๆเอ้าชิบหายค้อนไปละค้อนตกไปละโอ้ชิบหายคนเหี้ยอะไรจับค้อนอย่างนี้เนี่ย อ่ะมา อ่ะ เออ กูเอาเขาเอาเขาหัวเขาหัวตีกันนี่กูเอาก้นตี เออน่าจะใช้ได้นะโอเคใช้ได้นะ โอเคอ่ะ อ่ะ ไม่แตกว่ะ คอนแล้วกิ๊กก๊อก เอาไอ้นี่แหละพัตเติ้ลบัตเฟี้ยวเลยคันหูว่ะคันหูว่ะดอนแดนนี่คันหูมาแดนนี่ this is คันหู you know you know มีอะไรให้ใช้มัวเนี่ยทำไมไม่เหมือนภาคแรกเลย ภาคแรกแม่งของใช้เยอะ ว้าว this is a cup เออ เออโอ้ชิบหายนาฬิกาชิบหายละ นาฬิกาค็อกเทลเนี่ยค็อกเทลเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเอาแค่ออกจากมือก่อนเอ้ยเอาซี่โครงออกจากมือก่อน วู้กิ๊กก๊อกว่ะ เอางี้เอานี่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 เลยนี่เลยใช้ได้อันนี้ อ่าใช้ได้ใช้ได้ เออเฮ้ยชิบหายโทษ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  อ่าใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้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 อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ซี่โครงก็แตกดิโอเคเยี่ยม เอ้ย <laughs> You spin me right round baby right round บีบไม่ได้ กูต้องจับแบบพี่เบิร์ดใช่ไหมนี่ กูต้องขยับแรงกว่านี้ขยับแรงกว่านี้เร็ว ไม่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 มึงอย่าตายมึงอย่าตายดิ แม่งโหพระเจ้าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว วิธีนี้วิธีนี้ แผน B แผน B แผน B บอกแผน B เอามา จับยากวะจับยากเจ็บเย็นเอาไอ้เหี้ยแม่งเด้งด้วยเอาชิบหายไปเลยกู อย่าเพิ่งแผน B แผน B แผน B เอ่อแผน B เอานี่แล้วกันแผน B กูเนี่ยแผน B กูละโอ้อย่าเพิ่งตายลูกอย่าเพิ่งตายแดนนี่มึงอย่าเพิ่งตายขอร้อง กูจะช่วยมึงจนหยาดหยดน้ำตาสุดท้าย เลือดเลือดหยดสุดท้ายเว้ยแป๊บนึง เอ่อ เอ่อ แดนนี่เขาเอ่อ เป็นเพื่อนนะครับ เป็นทั้งเพื่อนกินแล้วก็เพื่อนตายในเวลาเดียวกัน เขา เขาเคย ให้ขนมผมกินตอนป ห้า นะครับ เป็นขนมโปเต้นะครับ เขาแบ่งครึ่งให้ผม ครึ่งนั้นก็คือครึ่งที่เขาเคี้ยวแล้ว แล้วเขาก็หยิบออกไปจากปากเขาแล้วก็มาใส่ปากผม ผมรักเขา เหมือน เหมือน เหมือนแฟนผมเอ้ยไม่ใช่แล้วไอสัตว์ วู้กิ๊กก๊อกไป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  perform กูจะตั้งใจแล้วกูขอโทษเว้ยครั้งที่สามมันได้อยู่แล้วหม่องตรงโอเคจะตั้งใจเล่นแล้ว ใจเย็นไว้แดนนี่ แดนนี่หรือดอนนี่นะกูไม่รู้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้นี่แล้วกัน มานี่เลย หยิบมา yeah this is awesome อ่านึงโอเคนึงนึงไอสัตว์ Woo woo this is awesome Alright alright พยายามอย่าโดนเนื้อนะโดนกระเดกกระดูกแม่งโคตรอันตรายเลยโคตรเสียวเลยเนี่ยเสียวฟันอู้เสียวหูด้วยสัตว์เออ โอเค โอ้ยากว่ะโอเคเอ้ยอย่าโดนเนื้อดิกูบอกแล้ว โอเคอันนึงหนึ่งเว้ยดอนเน่อันนี้สามนี่แหละ ครั้งตัดสินชะตาเว้ยเอ้ยเอ้ยหลุดมาเลยเว้ยอันนึงเอ้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเออเออ อันนึง โอเค จับเฮี้ยไงมันหมออ๋อ ไม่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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงกูไม่ให้ดอนนี้ตายเว้ยอีกนิดนึงเว้ยกูบอกแล้ว เออ โอเคอีกนิดนึงนิดเดียว อ่าอีกนิดเดียวเว้ย อีกนิดเดียวเว้ยดอนนี่ มึงจะรอดแล้วโอเคเรียบร้อย ไปไกลเด้ ไอชิบหายโอเคไม่เป็นไรเว้ยลงมาเด้ เออ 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 this is uh, this is ขยะเคียง โอเคมันน่าจะหลุดออกมาแล้วอะดึงมาได้ไหมเนี่ย โอเค yeah this is a spot อู้มีมีจุกจุกจุกตรงนั้นด้วยเอเลี่ยนจะชัดเลยอู้ เยี่ยมเยี่ยมโอ้ลูกนี่นึงอ๋อ นี่เดียวโอ้ยจะหลุดแล้วเว้ยจะหลุดแล้วเว้ยไอสัตว์ โอเคกูหยิบโปเกมอนก่อนก็ได้โปเกมอนโปเกมอนอยู่นี่โอเค เออเอ้ยเอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ย <coughs> เฮ้ยไอ อู้ โอ้ this เอ๊ะเอ๊ะ อะไรวะเนี่ย อู้ไม่เหมือนไอ้นั่นมากเลยครับ แถวรัชดาเขาเรียกกูว่าป่ารัชใช่ปะ ปารัชดาปารัชคิกเหมือนปารัชคิกตัวเออ กูว่าไอ้ตรงนี้หั่นไม่หมดแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาชิบหายแว่นเอ้ยไม่ใช่แว่นนาฬิกากูไปละ Oh yes yeah this is awesome เอาชิบหายตกเตียงเลยกูนั่นแหละ yeah this is เอว อู้แม่งอย่างเหมือนเอเลี่ยนโอเค เรามาดูให้ลึกซึ้งหน่อยมันคืออะไร เอออืมมันเหมือนในนั่นมากเลยครับ <laughs> แม่งโคตรอย่างเหมือนน่ะดูดิ เออ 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 เออใส่ใส่แก้วอันนี้ใส่แก้วอัน แม่ ยังเหมือนนะครับผมบอกตรงเอาชิบหายแก้วไม่ใส่โอเคช่างแม่ง เออ โอเคเออ เออ mission จะ complete แล้วเว้ยกูบอกตรง เอาละครับได้ลงมีดสั้นมีดยาวแล้วตอนนี้ณตอนนี้ณตอนนี้เราก็จะมาผ่าตัดกับคุณดอนนี่ ที่ซึ่งเป็นมะเร็งตับ ในช่องคลอด หือ มะเร็งตับในช่องคลอดมีด้วยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยออกแล้วเว้ยออกแล้วเว้ยออกแล้วเว้ยแป๊บนึง อ่าเยี่ยม ฉันเลือกแกปิกาจู โอ้ fuck this is amazing โอเค ได้แล้วเว้ย จิ้ม แม่งยาดว่ะอู้แม่ง this is complex this is complex guy mission is complex yeah this is hard this is a hard fuck you fuck yeah ได้แล้วเว้ย mission complex แล้วเว้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเปิด เปิดดิ เหมือนภาคแรกดิเฮ้ยโอเค มึงอย่าปิดดิ โอเคนั่นแหละเยี่ยม อ่าดอนนี่ ช่าง โอ้ แม่งกว่าจะได้ครับ โอ้หลายนาทีอ่ะแม่ขอบคุณครับที่รับชมนะครับนี่คือการผ่าตัดหัวใจครั้งแรกนะครับนักศึกษาแพทย์ทั้งหลายนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอครั้งหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวจะแคร์ได้จบเลยผมสัญญานะครับ โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับ สวัสดีครับ